มันจะมีพวกที่แบบเล่นพื้นกับถือปืนอยู่บนรถไง
เอาลงมาใครไปวะ
ให้ไปอยู่ตำแหน่งเดิมเลย
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
ตีกันตรงเนี้ยเหมือน
ใช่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 
ปั๊บ
ปั๊บสัญญาณที่ในการใช้ปืน
ไปบอกพี่โนคนนึง
เอามา active หน่อย active หน่อย
มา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 เต็มตัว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 
แล้วเหลือฝั่งเรา
อยู่หน้ากันหน่อย
บอกพี่โนเลยบอกพี่โนเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
บ้านเรารถใครจอดวะน่ะตรงไอ้ตรงไม้บ้านไม้ลอง
อย่าลืมกินยาเลือดไหลนะเว้ยน้อง
รถกูรถกูรถกูจอดแอบไว้
พี่ก๊อต ผมวิ่งตีคู่เนี่ย
เออ ไม่รู้ ไม่มี
นะอุ้มปีนะ ชนะได้นะ
มาหลังบ้านเรามาขับมาหลังบ้านแล้วเนี่ยโอ้
มาขึ้นหน้ามาหน่อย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 
ขึ้นมาดิข้างหลังขึ้นมาดิข้างหลังขึ้นมาดิ
ขึ้นมาขึ้นมาไหวไหวแล้วไหวแน่
พี่อย่าไปไกลเกินเพราะว่าฮาคิเกาะฮาคิไอ้นี่มันคุมได้แค่ตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยพยายามตรงกลางไว้อย่าไปไหลไป
ที่เขาที่ตีประกาศเริ่ม
เราฟังเสียงปืนนะ
ปล่อยม้าวิ่งเดี๋ยว
เมื่อกี้ใครยิงวะ
พี่โนวะ
ปล่อยมา
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่ยิงพี่ไม่ใช่เขา
พี่เราเขาเป็นกลเป็นกล
เขาขึ้นรถแล้วนะเขาขึ้นรถแล้วนะ
เออเต็มตัวนะเต็มตัวนะเต็มตัวนะ เขายิงปืนละ
มา
พร้อมนะครับฝั่งนู้นพร้อมแล้ว
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
ฟังสัญญาณปืนผมนะครับ
ครับ
รอนะรอก่อนนะรอก่อนนะ
โอเคครับ
อ้าวเขาไม่ได้
ทำไมเขาขึ้นรถอ่ะ
เอ้า
มันขึ้นหมดเลยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยโกง
อ๋อเขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลง
อ๋อนี่ไงลงละ
ไอสัตว์เกียร์หนอไอ้เหี้ย
มึงโกงกูเหรอ
ผมก็ต้องไปไล่ยิงปืนมันใหม่ใช่ไหม
ทั้งสองฝั่งฟังสัญญาณปืนผมนะครับ
ครับผม
ถ้าผมยิงขึ้นฟ้าคือพร้อมเริ่มได้เลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ
ปล่อยมา มามามา
ไหวแล้วเว้ยไหวแล้วเว้ยไหวแล้วเว้ยอย่ากระเตยอย่ากระเตยอย่ากระเตยไหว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 
ไหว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 ไม่ต้องขึ้นสูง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 มากไม่ต้องขึ้นสูงมากไม่ต้องขึ้นสูงมาก ใจเย็นใจเย็นรอได้รอได้รอได้ รับได้รับได้รับหน้ารับหน้ารับหน้าขึ้นมา
หน่อยพี่ชนหน่อยชนเพื่อนหน่อยชนเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึง
เอาศพมาหน่อยพี่เอาศพมาหน่อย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 
อันเซอร์มาแล้วไอ้เหี้ย
ตามที่เดิมตามที่เดิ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 ม
มีปืนยิง
ศพอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจับมัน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 ดิจับมันดิกินยาด้วยกินยาด้วยกินยาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาด้วย
WTF แดน WTF แดน
ดึงศพเดี๋ยวมันตายเลยดึงศพเดี๋ยวเจ๊แค่ดึงศพเลยดึงศพเดี๋ยวดึงเพื่อนเลยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตรงกลาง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 
ชุบอยู่ตรงผมพี่ชุบตรง
ตายดิบ
อยู่ตรงพุ่ม
เออดีพี่หน่อย
เพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไร
ทะลุนะพี่ทะลุนะทะลุนะ
หลังบ้านโดนหลังบ้านโดนใจเย็นใจเย็นอย่าศพได้อย่าศพได้
มันเปิด EMP มันเปิด EMP มันเปิด EMP เนี่ย
เฮ้ยดึงศพมาดึงศพมาก่อนดึงศพเฮ้ย ต้องไปช่วยเพื่อนบนเนินตรงถนนตรงถนนตรงถนนเพื่อนตายเยอะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
โอ้ยเพื่อนเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปตีเอาศพไปตีเอาศพไป
อะไรอ่ะคนดูมันเป็นอะไรวะ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ศพหน่อยดึงศพมึงมาเล่นมึงขึ้นไป
มันชุบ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 ทะลุนะมันจะทะลุตัวนึงทะลุตัวนึงพี่ทะลุตัวนึง
เดินตายนะตายเยอะนะ
มันได้กินเฮ้ยกูโดนกูโดน
ทะลุมาพี่มันทะลุมา
ปืนอยู่หลังบ้านนะปืนคนนึงนะ
โอ้หลังบ้านไม่ได้แล้วเฮียหลังบ้านแตกแล้วไม่มีใครเฝ้าเว้ยไล่ปืนหน่อยแบงค์กินยากันไล่ปืน
มันกินยาพี่
นิวไปเติม
ได้นะหลังไอ้นี่นะได้นะเนี่ยเล่นดีๆเล่นดีชุบเพื่อนดีๆชุบเพื่อนดีๆต้องเล่นด้วย
ปิดเอาไม้ปิดเอาไม้ปิดมีดปิดเอา
กูกลับมาแล้วกลับแล้วกูตายเมื่อกี้
หลังบ้านแตกไม่มีใครดู
แต่ไม่มีคนนะพี่
ไม่บ้านมันก็แตกบ้านมันก็แตกบ้านมันก็แตก
ตกมามันกินยากัน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮียอะไรมึงชนะเฮียอะไรมึงกระจอกไอ้สัตว์
บนรถมันน้อยบนรถมันน้อย
ไอ้มึงไปกักบ้านมันไปกักบ้านมันไปกักฮาคิมันเลยไปกักฮาคิมันเลยไปกักฮาคิมันเลยขึ้นไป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 
เข้าวอเข้าวอ
เพื่อนไว้รีเพื่อนไว้
ได้
เฮ้ยกลับไปเล่นบ้านเรากลับไปเล่นบ้านเราวีซีกลับไปเล่นบ้านเราทิ้งไปเลยกลับไปเล่นบ้านเรา ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย ไอ้กากไอ้สัตว์
เอาเพื่อนอีกเพื่อนอีกพี่
ตบบีซีกักตบ
ไอ้กักหน่อยเอาไปทิ้งเอาศพมันไปทิ้งเอาศพมันไปทิ้งเอาเพื่อน
ลงที่เดิมไม่ได้นะกลับไปลงที่เดิมได้นะศพเขาตายเยอะตรงถนน
ก็บนเขา
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อน
ตรงเขา
เยอะดิ
เพื่อนเราอยู่บนเขา
กลับมากลับบ้านเรามาพวกเราไม่ขึ้นไปกลับ
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยตรงกลางมาช่วยเพื่อนหน่อย
บ้านเรา กลับมา ข้างล่างนะใต้ถนนนะใต้ถนนนะใต้
เพื่อนพี่เพื่อนกลางไฟเพื่อนกลางไฟช่วยเพื่อนกลางไฟหน่อย
มาลงมาลงมาทางริมเลนะทางชายหาดนะทางชายหาดนะคือเปิดทางกี้นะ
หาแล้วใช่หาแล้วฟังหน่อย
ใครวิ่งไปวะนะ
ถึงน้ำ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 นม
มันลงไม้มันลงไม้หมดแล้ว
คนเยอะกว่า
มาเลยกลับตรงชายหาดแล้วฟังเสียงเพื่อนกันศพหลังบ้านดึงศพมาเนี่ยดึงศพเชื่อกันหน่อยดึงศพเชื่อกันดึงศพเชื่อกัน
ต้องย้ายศพนะต้องย้ายศพดึงศพคามือเพื่อนหน่อยพี่เพื่อนล้มอยู่มันชุบมันชุบ
มันทะลุมันทะลุ
เยอะมันชุบเยอะตรงถนนมาตรง
แล้ว
เอาศพไปใช้
ไม่มีใคร
ไอ้กากไอ้สัตว์
สวยเว้ย เดียวเลยเว้ย
มันทะลุมามันทะลุมันจะทะลุ
เอาไปทิ้งบนเขานะพี่ตี
พานมีนะใต้
มันทะลุนะทะลุนะพี่
สะพานมีนะ
นะทะลุ
ใต้สะพานมาศพเพื่อนไป
ดึงศพข้างหน้านะเนิร์ด
หาศพเพื่อนด้วยนะหาศพเพื่อนด้วยนะ
ตอนนี้เราแยกนะตอนนี้เราแยกนะใจเย็นนะ
ไปบ้านเรามันทะลุไปบ้านเรา
หลังแข่งปากกูบอกก่อน
มากันบ้านหน่อย
เอ้ยกลับหลังบ้านมากันหน่อย
ฟังกูหลังบ้านเราแข่งปากแข่งปากกูบอกแค่นี้แหละหลังบ้านเราแข่งปาก
เอาศพปีเติร์กดิตรงกลาง
ยูศพไวๆพวกมึงยูศพไวๆเฮีย มึงยูศพไวๆหลังบ้านเราแข่งปากกูบอกเลย
แทงเลยแทงเลย
มันตื่นนะไอ้
หลังบ้านหลังบ้าน
ให้เดี๋ยว
ทะลุไปพี่มันทะลุไป
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยว
ไม่ต้องลงแล้วผมให้คอใจเย็นเลย
ไอ้นี่คนนี้ตายแล้ว
แล้ว
เออเฮียแข่งปากไอ้สัตว์
บ้านนะกลางถนน
ดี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 อย่าไปดึงศพดิเฮ้ยดึงศพด้วยดึงศพด้วยดึงศพมา
ดึงกลับอีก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 ลงลงหน่อยลงลงหน่อย
ดึงลงไปอีกพี่ดึงลงไปอีก
อีเนี่ย
ดึงศพไปข้างล่างดึงศพไปข้างล่างดึงศพไปอีกดึงศพไปอีกดึงศพไปอีก
ไม่ตายพัดพี่ไม่ตายเล่นก่อนพัดเล่นก่อนพี่ไม่ตาย
ได้
มาฆ่า
เฮ้ยดึงศพไปได้ดึงศพไปได้
หน่อย
ดึงศพออกจากมือหน่อยดิ
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมึงชนะแล้ว
เอาศพหน่อยเว้ยอย่ามัวแต่วิ่งไปเอาศพอย่างเดียวเว้ย
คุมศพด้วยคุมศพด้วย
ขึ้นมาสองตัว
เตะแล้ว
ตายพี่เพื่อนตายสุพัฒน์ตาย
เอ้ยชุบสุพัฒน์หน่อย
กูบอกแล้ว
ฟังดิฟังนี่มันตายแล้วไอ้เชี่ยกากเชี่ยควายไอ้สัตว์เสียงเชี่ยตัวไหนเสียงดังเชี่ยควายไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยควายไอ้เชี่ยกากไอ้เชี่ยตัวไหนเสียงดังไอ้เชี่ยควายไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
เห็นเปล่า
ตะโกนบอกเพื่อนต่อเลย
ถนนข้างๆเนี่ยไม่ต้องไปไกลถนนข้างๆเนี่ย มันมีอ้อมริมเลคนนึงนะไอ้ถูกแล้วใครเอากลับไปวะเอา
ไอ้บนสระว่ายน้ำมีตัวนึง
ล้มอยู่
สระว่ายน้ำมีตัวนึง
ให้ตามไปช่วยตรงไหนบ้างให้ตามไปช่วยตรงไหนบ้าง
มาสระว่ายน้ำ
อยู่
ข้างบนใช่ปะข้างบนใช่ไหม
ไป
มันวิ่งหนีสระว่ายน้ำตัวนึงกูยิงล้มไปแล้ว
กำลังวิ่งไปตัวนึงวิ่งตัวนึงอ่ะ
ตีลิงอีกตัวนึงไปตีลิง
เย็นเราชนะแล้ว
มาหน่อยคนนึงตีลิงตีลิง
ระวังรถ
ตีลิงตีลิง
ริมเลมันลงน้ำคนนึงนะ
เฮ้ย
นี่
สัตว์ไม่มีปากเหรอไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยมึงจะ
ควายไอ้ยาไอ้เหี้ย
เจอกูมึงโลกทำไมวะเฮ้ยถามเนี่ย
3 เดือนได้4 เดือนได้ มึงจำชื่อกูได้มึงมีอะไรปะวะ
ตีลิงตีลิงเฮ้ยยัง
จำชื่อพี่กูแม่นจัดไอ้สัตว์ไอ้เด็ก
ตีฟังเสียงปืนหน่อยฟังเสียงปืนหน่อยฟังเสียงปืนหน่อย
เนี้ย
ไป
ถนนตัวนึงพี่เห็นปะ
เสียงปืนด้วยฟัง
เฮ้ยบ้านมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วบน
ถนนแล้วพี่ไปถนนแล้ว
ไปถนนแล้วตัดหน่อย
ไปเล่นดิไอ้พัดลงไปเล่นดิ
ไม่ผมอยู่ตรงกองเพื่อนผมเห็นไกล
เอ้ยมันจะหมดแล้วอย่าลืมปอฟอศพด้วย
เพื่อนอยู่เอ้ยผมศพมันอยู่นะผมศพมันอยู่น้ำเป็นคน
เอาให้เอา
ถนนทางไปตีลิง
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วไหน
ข้างล่าง
โอเคโอเค
ตอนเนี้ยใครว่างไปเอารถมาเลยไปเอารถมาเลย
ซ่อมรถลอย
เดินมาฆ่าแล้ว
รถเสร็จรถเสร็จรถ
อย่าเพิ่งเอาใกล้ใกล้เจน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 
ออกมาเอาศพมา
หนึ่งตัวแอบอยู่ในโรงไม้นะ
ตัวปืนบน
หนึ่งตัวแอบอยู่ในโรงไม้ชัวร์1,000,000%
เต็มรถไว้เต็มรถไว้
เดี๋ยวกูไปล่ามัน
พี่ไปดูตรงเต็นท์เลยดิผมเอาไป
มันลงน้ำเป็นคนน้ำมันลงน้ำ
ไม่ต้องขึ้นเยอะนะรถอ่ะเขาไม่ได้สั่งให้ขึ้นเยอะนะรถอ่ะ
ตัวภาษาว่ายน้ำตายยังตัวภาษาว่ายน้ำตายยัง
มาเอารถเอาศพเอาขึ้นเอารถ
ระวังฮาคิ
เตรียมเลย
รอก่อนได้ไหมพี่รอก่อนได้ไหม
เพื่อนรีวอลหน่อยบอกเพื่อนรีวอลหน่อยพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเป็นไส้อย่างงี้เว้ยแม่งเป็นไส้อย่างงี้เว้ย
ไปไล่เก็บมาก่อนเร็ว
สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูไม่เป็นตอนอุ้ม
บอกเพื่อนเข้าวอน
บ๊อบรอก่อนบ๊อบ
น้ำมองรถมาดีๆนะ
มันยิงเผื่อมี
จอดกระจายเลยนะจอดกระจายเลยนะ
เอาว่ายน้ำดิมีป่ะ
บอก
ว่ายน้ำมันโดนลงล่าสุดแบบ
หายวิ่งหนีเลยอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งแจ้นเลย
มันมีลงน้ำเป็นคนนะครับ
วิ่งไวจัด
เพื่อนเราให้สองคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อน
พุ่มเยอะนะเว้ยพี่ระวังนะพุ่มเยอะ
ก่อนนะพี่รอก่อนนะ
ไม่มันเปิดไปแล้ว EMP มันเปิด
ผมเจอกันอีกสองคนละครบละครบละ
แล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยเอาแค่
เอาลงมา
กูดูว่าปากไปไหน
ลุงบอกให้น้องมาเอาศพดิคนอื่นไม่เอาไม่มีศพมาเอาศพดิ
ศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะ
อุ้มก่อนคนอุ้มก่อน
เฮ้ยศพเหลือเยอะมากศพเหลือเยอะมาก
พอแล้วพอแล้วด่าพอแล้วตรงนี้ก่อนมานานแล้ว
ศพวางสี่เลยศพวางสี่เลยมาอุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อย
กำลังไปมันเอากูมาทิ้งไกลจัด
ไทยเหลือสองเหลือสองศพเหลือสองศพ
ได้เพื่อนหมดแล้วได้เพื่อนหมดแล้ว
ขึ้นไป
มันเอากูมาทิ้งไกลจัด
ผมกับไอ้ก๊อตอยู่ริมทะเลอ่ะ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
มาแล้วครบแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว
ไอ้ก๊อตมาตกกูไปก๊อตกูจะคุม
ไอ้ได้ครบไหมตอนนี้มันกำลังอุ้มมือเนี่ย
ถือครบยัง
มีศพเหลือไหม
ขอยัง
ต้องห่อแล้ว
เฮ้ยไอ้พวกที่โอ้ทำไมมือว่างกี่คนเฮ้ยกดบอลที่ใครมือว่างอ่ะ
พี่ไอออนโยนศพ
ผมรถไฟฟ้าผมไม่มีรถ
ไอออนโยนศพ
ไม่เป็นไรไอออนมันอุ้มแบบเดียวเกมให้คนอื่นดีแล้ว
เดี๋ยวถือเร็วเดี๋ยวมันห่อไม่ทันนะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วพร้อมยัง
ห่อห่อห่อ
ไอออนคือรถ standby ออนมึง
ห่อเลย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 
มึงมาตอนนี้มึงมานี่มึงมา
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูสไปแท็บให้นะผมจะไปทางบ้านเรานะ
หายไปไหนวะ
กลางไฟอ่ะตรงกลางที่
ห่อไม่ได้รีเลยพี่ว่า
นะตั้งใจนะทุกคนตัวรอดนานๆนะนานๆนะตั้งใจนะเว้ยตั้งใจ
ตั้งใจนะเว้ยมันมีศพอื่นด้วยนะเว้ย
ไม่
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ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 นึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนเนี้ยใครไม่ได้อุ้มกูหนึ่ง
พี่แหลมไหมน้องพี่แหลมไหมน้อง